วันนี้ไปไหนกันดีอะ ไปบ้านอ้อยมะ
ไม่เอาอ่ะบ้านอ้อยรกจะตาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ สินมั่นคงเหรอ รถชนแถวเหม่งจ๋าอะพี่ รีบมาหน่อยนะพี่
พี่ชาติ
อ้อย นี่มันใครอะ
พี่ชาติ เนี่ยค่ะ มันโปะยาสลบอ้อย แล้วมันจะเอาอ้อยไปขายด้วยนะคะพี่ชาติ
สินมั่นคงสวัสดีครับ นี่รถพี่ใช่ไหมครับ ทำงี้เหรอ ทำงี้เหรอ ตาย ตอนเนี้ย พี่ครับเซ็นเอกสารเลยครับ มาเร็วเคลมเร็ว ซ่อมเร็ว
สินมั่นคงประกันภัย โทร หนึ่งห้าเก้าหก